สวัสดีค่ะ วันนี้เซลล์บุ๋มบิ๋มจะมารีวิว รถ Mitsubishi Mirage ปี 2018 ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เต็นท์ประเสริฐผลสกลนคร สาขา 99 นะคะ ตรงข้ามศูนย์ฟอร์ดค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจ รถเก๋งอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมัน รุ่นนี้ เซลล์บุ๋มบิ๋มแนะนำค่ะ เป็นเครื่อง 1.2 ตัวนี้ ตรงนี้จะเป็นกระจังหน้ารังผึ้งค่ะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้ารังผึ้ง มีไฟตัดหมอกค่ะ ในส่วนของไฟตาคู่หน้าจะเป็นหลอดไฟไฮโดรเจน ค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว รถคันนี้จัดทรงแต่งล้อแม็กเป็นแม็กสีทอง มาพร้อมกับรถเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชม ภายในตัวรถกันนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ FM มีช่องเสียบ USB AUX ตรงนี้นะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีดำค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเข็มไมล์กันนะคะ ว่ารถคันนี้วิ่งได้เท่าไหร่แล้ว วิ่งได้อยู่ที่ 51,373 กิโลเมตรนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ จะเป็นเบาะผ้าสีเทาค่ะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ไฟท้ายตรงนี้นะคะ ลูกค้า ตรงนี้ก็คือว่าจะมีไฟเบรกไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันค่ะ ออกปกติครบทุกดวงเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ รถคันนี้มีฟิล์มไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้ ส่วนสปอยเลอร์ค่ะ แต่งมาให้ครบชุดค่ะ ด้านหลังเล็กๆ น่ารักสวยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนห้องเก็บของได้เลยนะคะ อันนี้พื้นที่กว้างสามารถปรับเบาะลงได้นะคะ รถคันนี้มีพื้นที่กว้าง ถ้าเกิดว่าของลูกค้าเยอะเราสามารถพับเก็บเบาะได้ค่ะ พื้นที่ก็จะเยอะมากขึ้น ในส่วนของด้านล่าง จะมีล้ออะไหล่มาให้กับตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดวันนี้ลูกค้าชมคลิปนี้อยู่นะคะ สามารถแคปคลิปหน้าจอมาได้ เซลล์มีส่วนลดให้ 30,000 บาทค่ะ ฝากรถสวยรถดี รถคุ้มค่า คุ้มราคา ไว้กับที่เต็นท์ประเสริฐผลสกลนครค่ะ เซลล์บุ๋มบิ๋มขอลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ